ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ ท่านฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ทำนายว่า ฝันขี่รถมอเตอร์ไซค์ ทำนายว่าคุณต้องคอยระวังเรื่องข้าวของในบ้านจะเกิดความเสียหาย ทำให้ต้องมีการซ่อมแซมหรือซื้อใหม่ ซึ่งจะทำให้ สิ้นเปลืองเงินเป็นอย่างมาก มีเรื่องที่จะมาคอยรั้งไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาจากคนในครอบครัวที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความรัก คนมีแฟนแล้วระวังมีปากเสียงกัน ให้เวลาไปเที่ยวต่างอากาศกันบ้าง เพื่อผ่อนคลายและเปลี่ยนแปลงบรรยากาศด้วย คนที่มีคู่รักและระวังจะมีคนต่างเพศ เข้ามาทำ ท่าทีเป็นมิตร แล้วเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณ ปัญหาทางความรักจะมาจากอารมณ์ของคุณเอง ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ดีก็ยังราบรื่นเป็นปกติดี การเงินและการงานหากมีโอกาสลงทุนทำธุรกิจของตนเองจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คนรอบข้างหวังจะพึ่งพา บัตรเครดิตของคุณเพื่อรูดซื้อของชิ้นใหญ่ๆ แล้วจะตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัว เลขเสี่ยงโชค หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์หนึ่ง สามสองเจ็ด เก้าหนึ่งสี่ เพื่อให้คำทำนายที่แม่นยำ ควรตั้งจิตคิดถึงสิ่งของชิ้นแรก ที่ เห็นในความฝัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ